ก็จะเลิกนะฮะตาม step เลยนะผมนะเอาดิมาแล้วครับผมสวยฮะต่อฝากโอ้โหแบบนี้ก็สวยนะครับผม สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกรับเลิกสิครับผมนะส่วนใครอยากจะเล่นเว็บเดียวกับผมนะ FOXZ แปดเก้า ยินดีต้อนรับนะครับส่วนตัวผมไปขอลุ้นทองกันนะครับผมสวัสดีครับผม บวกแล้วนะครับ
What? What the fuck?
ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผมยังอยู่กับเฮียก้าวนะฮะกับเกมนะผมนะ Wild Fireworks นะฮะกับ bet นะที่ผมเลือกนะหนึ่งร้อยบาทครับกับทุนที่ผมพกมา สามพัน บาททำไมถึงเลือก bet นะหนึ่งร้อยมันจะกดได้ถึงสามสิบรอบในสามสิบรอบมันก็ต้องมีรอบไหนที่มันเข้าบ้างนะผมนะผมก็จะมากดให้ดูนะครับโดยไม่ซื้อ free game ผมมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ free game เกมนี้นะ <laughs> ไอหยอกนะผมนะมาเล่นตามขอเพื่อนทางบ้านนะครับก็ตาม step นะถ้าบวกก็เลิกนะผมนะมามาลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็เหลือทุนนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทครับผมกับ bet หนึ่งร้อยมาเออสวยดิต่อหรือเปล่า ต่อไหมโอ้โหไม่ต่อครับผมนะได้ก็คือเลิกนะครับผมเพราะพกทุนมาน้อยนะครับ bet นะที่ผมเลือกหนึ่งร้อยบาทสูงนะครับผมนะสูงหน่อยนะฮะแต่มันก็อร่อยแน่ครับผมนะมันเข้านะผม ก็มาเล่นให้ดูนะครับเล่นให้เด็กๆมันดูนะครับผม เด็กขอมาเอ้ามาหรือเปล่า free game free game มาไหมมาดิมามาโอ้โห Wild Fireworks นานๆทีมาเล่นลงหน่อยสิวะมา มาหรือเปล่าเจ้าสุดท้ายมาดิ มาดิโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรผมนะลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อครับผมใครนะที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกันผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมนะ ส่วนตัวนะครับก็ขอลุ้นกันก่อนนะผมนะถ้าได้ก็จะเลิกนะตาม step เลยนะผมนะเอาดิมาแล้วครับผมสวยฮะต่อฝากโอ้โหแบบนี้ก็สวยนะครับผม สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกรับเลิกสิครับผมนะส่วนใครอยากจะเล่นเว็บเดียวกับผมนะ FOXZ แปดเก้า ยินดีต้อนรับนะครับส่วนตัวผมไปขอลุ้นทองกันนะครับผมสวัสดีครับผม บวกแล้วนะครับ